ประเทศชาติเป็นที่กำเนิดที่อาศัยของเรา เป็นที่อำนวยอิสรภาพ เสรีภาพ และความสุขสบายทั้งปวงแก่เราทุกคน ไม่ว่าเพศใด วัยใด ไม่ว่าพลเรือนหรือทหาร จึงควรรู้สึกสำนึกว่าเราเป็นเจ้าของ ทั้งมีหน้าที่ที่จะต้องทำนุบำรุงและป้องกันรักษาไว้ให้เจริญมั่นคงไปโดยตลอด ทหารเป็นผู้ได้รับการศึกษาและฝึกหัดให้มีความรู้ ความสามารถ และความสันทัดจัดเจนในด้านการป้องกันประเทศมาเป็นพิเศษ ควรจะได้ถือเป็นหน้าที่สำคัญโดยตรงที่จะปฏิบัติภารกิจด้านนี้โดยเต็มกำลัง พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานในโอกาสที่ทรงเข้ารับราชการเป็นนายทหารประจำการเมื่อวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2519 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 2 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารีทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง มอบพลังใจ ฝึกอาชีพให้ทหารกล้าค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ทหารคือผู้ที่ทำหน้าที่ป้องกันประเทศ ธำรงรักษาความมั่นคงของชาติไว้ ถือว่าเป็นสถาบันสำคัญสถาบันหนึ่ง ซึ่งอยู่คู่กับชาติมาตั้งแต่ก่อกำเนิดขึ้น และเป็นสถาบันที่มีบทบาทอย่างมากต่อความอยู่รอดของประเทศชาติบ้านเมือง ในวงการทหารมีการนำคำว่าอาชีพทหารกับทหารอาชีพมาเปรียบเทียบกัน คำว่าทหารอาชีพมีความหมายลึกซึ้งกว่าการมีอาชีพทหาร เพราะแสดงถึงการมีจิตวิญญาณของความเป็นทหาร เห็นความสำคัญในคุณค่าของงานมากกว่ามูลค่าหรือผลตอบแทนที่ได้จากงาน โดยทั่วไปคนอาจมองว่าการมีอาชีพก็คือการได้มาซึ่งค่าตอบแทน แต่ผู้ที่มีคุณลักษณะของทหารอาชีพมองสิ่งที่อยู่เหนือกว่าเงิน คือคุณค่าของตนเอง บางคนมีความรักในอาชีพทหารอย่างมาก ซื่อสัตย์ต่ออาชีพ มีอุดมการณ์รักชาติ พร้อมปฏิบัติภารกิจเพื่อปกป้องประเทศ เสียสละได้แม้ชีวิตของตนเอง นี่เองที่เรียกได้ว่าผู้นั้นเป็นทหารอาชีพค่ะ ส่วนคำว่ามีอาชีพทหาร หรือมืออาชีพ หมายถึงทำงานด้วยความรู้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญ และบรรลุเป้าหมายเป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีจรรยาบรรณของวิชาชีพด้วย เช่น งานนี้แม้ยากแต่ก็ประสบความสำเร็จด้วยดี เพราะเขาได้ชื่อว่าเป็นมืออาชีพในการทำงานนี้แท้ๆ แม้งบประมาณที่ได้รับมีไม่มาก กำลังคนมีไม่พอ แต่มืออาชีพอย่างเขาไม่ยอมให้งานที่ได้รับผิดชอบเสียหายแน่นอน เป็นต้น หากทหารผู้ใดมีความเป็นทหารอาชีพ ก็นับได้ว่าเป็นทหารที่มีความเป็นมืออาชีพเฉกเช่นเดียวกัน ในปัจจุบัน สถานการณ์โลกได้เปลี่ยนแปลงไป โอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งแบบการเผชิญหน้า โดยการใช้กำลังห้ำหั่นกัน มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นน้อยลง ขณะที่ได้มีการต่อสู้กัน โดยใช้อำนาจทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม มากขึ้น ทหารผู้ที่มีหน้าที่รักษาความมั่นคงของชาติ จึงต้องปรับเปลี่ยนนโยบายกันขนาดใหญ่ จากเดิมที่มีภารกิจหลักคือการรักษาความมั่นคงของชาติ โดยการใช้กำลังทหาร ซึ่งเป็นการดำเนินนโยบายแบบตรง ก็ได้มีการปรับปรุง หันมาใช้นโยบายโดยอ้อมมากขึ้น อาศัยความร่วมมือกับรัฐบาล จัดตั้งหน่วยงานต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาความมั่นคง นอกจากเรื่องของการปะทะกัน โดยใช้กำลังทหารแล้ว ยังมีปัญหาในเรื่องยาเสพติด การหลบหนีเข้าเมืองอีกด้วย นอกจากนั้น ทหารก็ยังได้เพิ่มเติมภารกิจสำคัญอีกภารกิจหนึ่งคือ การมีส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศ ทหารได้เข้าไปทำการพัฒนาทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าไม้ พื้นที่ชนบท พื้นที่เมือง เช่น การทำค่ายอาสาพัฒนาชุมชน การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การจัดตั้งหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ เป็นต้น ซึ่งการพัฒนาข้างต้นนี้ เป็นสิ่งที่หน่วยทหารพัฒนาให้แก่ประชาชน สังคม ในการพัฒนาของกองทัพนั้น สามารถกระทำได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งทางตรงนั้นอาจจะเป็นแผนงานหรือโครงการที่บรรจุไว้ในแผนงานของรัฐบาล หรือการปฏิบัติโดยอ้อม อาจเป็นการให้การศึกษาแก่ทหารและประชาชนในพื้นที่ที่หน่วยทหารตั้งอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม นักพัฒนาของกองทัพต้องคำนึงถึงบทบาทและหลักการ รวมทั้งแนวทางต่างๆ อย่างถูกต้องและเหมาะสม เพื่อเป็นการลดปัญหาข้อขัดข้องต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การพัฒนาของกองทัพจะเกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อที่จะได้ผนึกกำลังทั้งมวล ใช้ในการป้องกันประเทศได้อย่างแท้จริง เมื่อจะกล่าวถึงทหารกับการพัฒนาประเทศ ทหารนั้นได้มีบทบาทในการพัฒนาประเทศในหลายๆด้านดังนี้ ทหารกับการพัฒนาทางด้านการเมือง ทหารได้จัดให้มีการเสริมสร้างระบอบประชาธิปไตย โดยให้ความรู้ความเข้าใจ และสนับสนุนกำลังพลให้ใช้สิทธิ์ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง โดยเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองสามารถใช้พื้นที่และสื่อของกองทัพประชาสัมพันธ์ อุดมการณ์ของพรรคได้อย่างเท่าเทียมกัน และจัดทำโครงการหมู่บ้านป้องกันตนเองชายแดน โดยให้เป็นหมู่บ้านตามแผนยุทธศาสตร์การต่อสู้เบ็ดเสร็จ เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งตนเองในการป้องกันความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อันจะช่วยให้เกิดความมั่นคงตามแนวชายแดนทุกด้านของประเทศเป็นต้น ทหารกับการพัฒนาด้านสังคมและจิตวิทยา มีการดำเนินกิจกรรมด้านนี้อย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมส่งเสริมสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ทางสังคม บทบาทที่ชัดเจนของทหารคือ การรวมพลังของสังคมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์เป็นประจำ อีกทั้งยังมีการสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน โดยจัดกิจกรรมในลักษณะของการให้ความช่วยเหลือ สนับสนุนซึ่งกันและกัน ระหว่างส่วนราชการ ภาคเอกชน กับประชาชนทั่วไป อาทิ การจัดอบรมวิชาชีพให้ประชาชนที่สนใจ การแลกเปลี่ยนกำลังพล เข้าอบรมหลักสูตรในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชน ให้สามารถประสานการทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม การอำนวยการ ประสานงาน และดำเนินการเป็นโครงการร่วมระหว่างภาครัฐกับเอกชน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้แก่ประชาชน และพิทักษ์รักษาทรัพยากรธรรมชาติอันมีค่าของประเทศไว้ การจัดกำลังทหาร สนับสนุนการป้องกันการตัดไม้ทำลายป่า และการจัดกิจกรรมปลูกป่า การอนุรักษ์พันธุ์ไม้และพันธุ์สัตว์ป่า ร่วมกับประชาชนในโอกาสต่างๆ เป็นต้น การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบสาธารณภัย กองทัพได้ทำการช่วยเหลือประชาชนในภาวะที่เกิดภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ภัยแล้ง ไฟป่า หรืออุทกภัย โดยการจัดตั้งหน่วยงานขึ้น รับผิดชอบในรูปของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหม และศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของแต่ละเหล่าทัพ ทหารกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจ นโยบายหลักของภารกิจด้านนี้คือ การสนับสนุนโครงการพระราชดำริทุกโครงการ โดยเฉพาะตามแนวชายแดน ในเขตที่หน่วยราชการอื่นเข้าไปไม่ถึง หน่วยทหารจึงได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการให้ความช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองแก่ราษฎรในชนบทห่างไกลความเจริญ อันเป็นการสนองตอบต่อพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน ทั้งนี้ได้มีพระราชดำรัสให้สังคมเข้าใจอย่างชัดเจนถึงภาระหน้าที่อันแท้จริงของทหารว่า อันความมั่นคงของชาตินั้นมิใช่ก่อกำเนิดหรือกำเนิดขึ้นได้ด้วยพลังทางการทหารในการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการที่จะต้องสร้างสรรค์ให้พี่น้องประชาชนมีความอยู่ดีกินดีมีความสุขสมบูรณ์ เขาจึงจะเกิดความรักแผ่นดินนี้ และนั่นคือความมั่นคงที่แท้จริงและถาวร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสืบสานพระราชปณิธานและความตั้งพระราชหฤทัยอันแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริต่างๆของพระบรมราชชนก นอกจากนี้ทหารยังได้พัฒนาหน่วยของตนเพื่อประสิทธิภาพในการดำเนินงานช่วยเหลือประชาชนพัฒนาประเทศดังจะเห็นได้จากการพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพลในด้านต่างๆอีกด้วย จะเห็นได้ว่าทหารเป็นสถาบันที่สำคัญของประเทศโดยในปัจจุบันได้มีภารกิจเกี่ยวกับการเข้าไปมีส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศรวมทั้งการพัฒนาภายในองค์กรทหารเองซึ่งส่งผลให้องค์กรหรือสถาบันทหารมีความมั่นคงมีประสิทธิภาพสามารถปฏิบัติหน้าที่สำคัญคือรักษาความมั่นคงของประเทศชาติได้อย่างยั่งยืน ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการผ่านทางจดหมายโดยส่งมาที่รายการสยามานุสติ ตู้ปน 3-109 เขตดุสิต กรุงเทพ หรือติดตามฟังย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ 24 ธันวาคม เป็นวันที่ 358 ของปี หรือวันที่ 359 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกเกเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 7 วันในปีนั้น วันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2449 Reginald Fessenden แพร่สัญญาณวิทยุออกอากาศเป็นครั้งแรก วันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2457 ทหารอังกฤษและเยอรมันหยุดการต่อสู้กันในสงครามโลกครั้งที่ 1 เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส และเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์การพักรบระหว่างคริสต์มาส วันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2483 ประกาศเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่จากวันที่ 1 เมษายน เป็นวันที่ 1 มกราคม ตั้งแต่พุทธศักราช 2484 เป็นต้นไป วันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2534 สหพันธรัฐรัสเซียเข้าแทนที่สหภาพโซเวียตในสหประชาชาติ พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม